คิดว่าจริงไหม
จริง
ยาวไหม
ไม่ยาว
ยาว ปกติ
ฐานนี้คือฐานผู้นำแต่ผู้นำที่แบบผู้นำตาบอด ก็คือในหนึ่งทีมเรามีกันกี่คน
แปดค่ะ
แปดคนพอดีเลย เราจะแบ่งเป็นสองทีม ทีมหนึ่งสี่คน เราแบ่งทีมเป็นสองก็ได้ ใครอยู่กับใคร
ฉันแยก
เอาไหนแบ่งกันยังไง
แบ่งกันใครอยู่กลุ่มไหน
ไหนสี่คนสี่คนทีละสี่คน
อีกสองคนใช่ไหม
อืมอีกสองคน
น้องมานี่
อีกสองคน
เรมอยู่ไหนไหม
ไม่น้องก็ไปว่าจะอยู่
เอาเลยเลย
นี่นี่แล้วก็สองคนไปนี่
อืม
ง่ายที่สุดคน
ทีนี้ในหนึ่งทีมจะมีผู้นำหนึ่งคน คนใบ้หนึ่งคน แล้วก็คนบอกคำสั่งสองคน แบ่งเลย
ไหนใครผู้น
พวกเราคือตาบอด ใช่ไหมเอาใครจะตาบอด
ได้ผู้นำยัง
ฮาวา
ที่ใครแบ่งใคร
ตาบอดใบ้น
บอกคำสั่งสองคน
มีผู้นำ
ำตาบอดนะ
ไหนผู้นำผู้นำปิดตาเลยครับ
ฉันเป็นใบ้เอาฉันนำสองคนเอ้ย
แล้วมาทำไม
เป็นเป็นใบ้ได้ไหม
ผู้นำกับคนใบ้จะอยู่ด้วยกัน
แล้วเธอกับฉันนะบอกนะ อะไรนะคะ
ผู้นำผู้ผู้นำกับคนใบ้อยู่ด้วยกัน ผู้นำอยู่ไหนครับ
ผู้นำกับคนใบ้อยู่ด้วยกัน
ไหนผู้นำ ไหนผู้นำผู้นำปิดตาเลย โอเค ผู้นำมานี่
นำอยู่ไหนอะ
ปิดตาดิปิดตาดิ
คนใบ้อะพาผู้นำไป
คนใบ้แบบพาผู้นำมา ทั้งสองทีมเลยครับ
ไหนคนใบ้
แล้วก็คนบอกคำสั่งไปอยู่ตรงที่หลังโต๊ะนู้น
ห้ามพูดนะ คนใบ้ห้ามพูดนะ
อะไรนะคะ
คนบอกคำสั่งอยู่หลังโต๊ะครับ
ตัวอย่างก็โดนเหรอเออผู้นำไปเลยผู้นำมัดเอาเอาผ้ามัด
มันผูกไม่อยู่อะ
ยืนเนี่ยเหรอแค่เมียน
พี่คุมหัวไปเลยก็ได้น้องว่า แป๊บเลย
โอ้มือสนิทเลย กินอะไรวะ
ผู้นำถือสอง
นี่คือช้อน
ใช่ต้องถือช้อน
สองพันด้วย มันหล่นอะไม่พ่อที่ถามเอ้ยเดี๋ยวนะไม่เย็นเอาบัสมาต่อกันมันยาวๆ
แล้วก็พาไป
แป๊บนึงนะพี่
พี่เอาหนึ่งพี่มาต่อกันมันยาวๆมัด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 
ทำดีตรงนี้
มาต่อกันมาต่อกัน
เสร็จยังอะ
ได้เหรอ
อะไรละอ๋อนี่
แล้วก็ต้องไปไหน
ช้อนสองข้าง
อ่า
ก็พาไปห้ามพูดนะตอนเดินอะตอนเดินจริงตอนเริ่มเกมห้ามพูด
ได้ไหนถ้ามันหล่นค่ะ
เอาไป
ถ้ามันหล่น
ไปนู่นก่อนให้นัดไปนู่นไปยืนตรงนู้นก่อนแล้วไม่มีผ้าอื่นเลยเหรอ
พี่ไปไหนนะ
เอามานั่นยืนตรงนี้เอาเนี้ยยืนตรงนี้สุดแล้ว
ต้องบอกให้เพื่อนมาถึงนี้ไปวน
ไหนหันมาทางนี้
ไหนอะ
คนตาบอดห้ามพูดกับผู้นำนะ แล้วก็ให้ช้อนผู้นำด้วย
ช้อนช้อน
น้องไปโทรศัพท์
เราเจ็บบอกเขาด้วยเลยเอาเอา
โอเค พร้อมยังครับ พร้อมยัง พร้อมยังทีมที่สองมีน้องสงสัยตรงไหนไหม
ไม่ครับ
หนึ่งสองสามเริ่มไปครับ
บายบายพาบอร์ดมาเลยบายพาบอร์ดมาเลย พาชีมาหาต้นไม้อันนี้น่ะ
เอาพูดว่าต้นไม้
โอเค
เอาพูดว่าต้นไม้
แล้วให้ชีเดินเดินแบบอันเนี้ยตามเข็มนาฬิกานะ
ตามนาฬิกาที่บอกเลย เดินถอยหลัง เดินถอยหลัง
ไม่ไม่ใช่โทรคนละทีมกัน
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ฝั่งกางเกงนี้เลยแต่ที่แค่ด้วยการใส่
เอาเธอไม่ใช่คนละต้นไม่ใช่เหรอ
น้ำอาบแล้วน้ำอาบแล้วใช่อาบเมื่อคืน
เป๊ะ
พูดคำสั่งพูดดัง
ไปต้นไม้ต้นนี้เอออันโน้นพาชีไปเลย ตามเข็มนาฬิกานะ
ระวังเสา
ๆพร้อมยังถูกฟังไหม
เร็วๆเลยเร็วๆเลย
เดินขาเดียวตรงมาห้าเก้า
อ้าวแล้วให้คีย์บอร์ดอะคีย์บอร์ดเดินขาเดียวอะให้คีย์บอร์ดเดินขาเดียวน่ะ เดินมาห้าเก้าเลยหนึ่งสองสามสี่พอแล้ว ให้คีย์บอร์ดย่อลงเร็วให้คีย์บอร์ดย่อ
ได้เข้าใจมากขึ้นใน
ทางขวาขวา
ก่อนหน้านี้
ไม่ขวาลูกไม่ขวาใช่ลุกขึ้นยืนเดินตรงไป เป็นวงกลมตามเข็ม รอบรอบรอบขีต้นน่ะ
เดินเป็นเป็นน้องคาดหวังแต่เป็นต้นไม้เหมือนเดิม น้องก็ยังต้นไม้ต้นไม้เด็ดต้นไม้เนี่ยถูกแล้ว มีทางแก้เสมอมันก็ยังได้เป็น
อ้าวไม่ต้นนี้
ตามที่เราคาดหวังหรือผิดหวังก็ตาม ความผิดพลาดมันก็
โดนโกโดนหัวจังเลยอะ
ก็หยุดหยุดพวกนี้แหละก็กระโดดหกครั้งขนาดสิ่งนี้ก็ยังเรายังแบบกลับมาก่อนกลับมาก่อน
โอเค มาถึงกระโดดหกครั้งเลย
ฉะนั้นแล้วไม่ว่าสิ่งไหน
สั้นๆแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แก้ไขมัน
อีกอีกอีกโอเค
กระโดดกระโดดมา
มาเลย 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 เอาล่ะ อันนี้อะไรนะฉันลืม
ไหนช้อนอยู่ไหนช้อน
ช้อนช้อนอยู่ไหน
ถือช้อนไว้
เอา
ทีนี้ทุกคนเป็นไว้หมด แล้วก็ เริ่ม ให้ผู้นำตักแป้งใส่ให้เต็มครับ
อืมอืมอืม
ใบคนใบต้องเป็นคนใบ
อืมอืมโอ้เอฟสัน เชื่อกับมือได้ไหมพี่
ต้องใบนะต้องใบนะ
กับมือเชื่อ
จับจับห้ามจับห้ามจับ
ห้ามจับชอห้ามจับ
แล้วก็เอออาได้
อืมอืมอาอืมอา
ห้ามพูด
อืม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 
อืมเออ
อืม
อ่า
อืม
อ่าห้าม
ห้ามมือจับ
หาย
ห้าม
ห้ามมือ
หาย
ห้าม
จับ
หาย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 
ห้ามมือจับ
หายไม่ให้ขวาหาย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 
ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมเออได้ยินเสียงอะไรนะอ่าอ่า
หายหายหาย yes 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 เออ
อ่า
one more time ไอ้ไม่ no no นี่นี่นี่อ่าใช่ใช่ใช่
อืม อืมอืมอืม
เออ
อืม
หาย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 
ห้ามพูดเป็นภาษาห้ามพูดเป็นภาษา
หาย หาย ไม่
ห้ามพูด
ไม่โอ
ไม่ได้
โอ้ยเอ้ยไอ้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 เก่งมากเก่งมาก
อะไรคือเก่ง
โอ้ยอ้าอ้าเอยเอยเอยเออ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 เก่งมาก
หนึ่ง สอง
ให้ให้ให้
สาม สี่ ห้า อย่าจับหก เจ็ด
ใช่ไอ้ไม่ใช่เออใช่
แปด
ไอ้ยอย่าไปห่วงของสิ
แปด
ไม่เจอ
ฮาวาขโมยฮาวาสติล
ว่าอะไร
ฮาวาสติล
ไหนเก้าทีมไหนเป็นทีมไหนวะ
มองแมงอีกได้
หมดยังสิบยกมือขึ้น
ยกมือเหรอ
ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ฮาวายกเลยยกมือ
อันไหนคือจากไหนวะ
ออกได้ยังอะ
อันนี้คือจากอันนี้
อันนี้จากอันนี้
ออกได้ยังอะ
เอาได้แล้วเปิดดูผลงานตัวเอง
โอ้
ฮาวาเก่งมาก
ต้องใช้สองช้อนตับนี้เลย ใครคนตัก ใครคนตักชี้หน้าดิชี้หน้าใครคนตักมาชี้มาดิ
น้องตักของตัวเองหรือของเพื่อน
มีคนตักของเพื่อน
อย่าว่าคนตาบอดค่ะ ชีตาบอด
เอาทีนี้เหลือเวลากี่นาทีอะ เออ ขออีกรอบหนึ่ง ห้ามซ้ำคน ห้ามซ้ำผู้นำ
ฮะ
ได้ เธอจะเป็นใบ้หรือตาบอด
ใคร เอาไปไปแล้วเป็นคนบอกเพื่อนอะ
มาสลับกัน
ใบ
เอากูเป็นตาบอด
พวกคุณจะเป็นใบ้หรือคนบอด
เหนื่อยแท้
บอกมาเลย มาเดี๋ยวผมนัดให้
ปูนฉันเชื่อใจแกนะ
สมการการโดนเสียงโดนโดนหัวชนมากเลยอะ
โอเค ประจำจุดเลยไอ้ทีมที่หนึ่งทีมที่หนึ่งทีมที่สอง
พี่คะ ถ้วยนี้มาถ้วยนี้ใช่ไหมคะ
ไปกระซิบมาตูเรากลัวอ๋อเหรอ
อ่าอยู่เลยดิ
yes อ๋อเหรอ
ในทีมที่หนึ่งทีมที่หนึ่งตรงโน้นทีมที่สองตรงนี้ ผมบอกคำสั่งพร้อมยัง
Yes sir
โอเค เริ่ม
เดินวนรอบต้นมาตามเข็มนาฬิกา
เราทวนเราทวนเราทวน
ตามเข็มนาฬิกาวนรอบต้นไม้ตามเข็มนาฬิกา
อ้าวอ้าวไปทำไมทำอย่างนี้ล่ะ
เออเออต่อไป
ครบรอบยัง
ครบแล้ว
ไม่ครบเอาไหม
โอ้ย
เดินเดินเดินบนก่อน เดินบนก่อน เดินบนก่อนเดินบนก่อน
เดินวนเหมือนเดินไม่ได้แต่ว่า
อะเสร็จแล้ว
ครบแล้ว
ขาเดียวห้าเก้าแล้วขาเดียวห้าเก้า
ระวัง
ครบแล้ว
เอาไป
เดินให้ตรง
นั่ง
ฝั่งไหน
นั่งนั่งย่อนั่งย่อนั่งย่อแล้วขาไปทางขวาอย่าทางขวา
ทางไหน
หันไปทางขวา
ไปทางซ้าย
ต่อไปลุกขึ้นยืนแล้วเดินวงกลมเข็มนาฬิกา
มองตาไกลๆอีกต้นหนึ่ง
เออ
อีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ทวนเข็มนาฬิกา
เออลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงตามเข็มนาฬิกา
ทวนเข็ม
ตรงไปแล้วก็เดินทวนเข็ม
ดูฟังไหม
เอาเก้าขาเออตามเชือกห้าครั้งเชือกอยู่ไหนอะ
ทวนเข็ม
กระโดดห้าครั้ง กระโดด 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 กระโดด
กระโดดเดินมาเดินมาด้วย
กระโดดห้าครั้ง
อยู่หลังโต๊ะ กระโดดให้เร็วกระโดดให้เร็ว อยู่หลังโต๊ะ
กระโดดมาให้ถึง
กระโดด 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 กระโดด
บอกอะอยู่หลังโต๊ะ
กระโดด กระโดด กระโดดห้าหกครั้ง ยาวหรือสั้นก็ได้
สองสามสี่ห้ากระโดดหกครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มาเลย
เขาแบบ
เริ่มเลยไหมอะ
โอเค เริ่ม
มีในช้อน อันนี้ไหนช้อน
ห้ามจับถ้วย ห้ามพูด
ห้ามจับถ้วย
เพราะอะไรได้ห้ามพูด
อ่าอ่าอ่า
โอ้ย
อย่าจับ
อันนี้ไหมอ๋อขอโทษ อีนี่ก็ดีนะ
ห้ามพูดห้ามพูด เอาเลย
เอาถุงมาเลย
เร็วเร็วเร็ว
ชี้หายไป
เร็ว อย่าพูด
มาก
ไม่ได้อย่าจับ
แล้วเธอดึง
ถ้วยห้ามลอยถ้วยห้ามลอยถ้วยห้ามลอยไม่เอาถ้วยห้ามลอย
โอเค โอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
หกเมตรศาสตร์
แปด เก้าสิบไม่เอา เอาไป เริ่มใหม่
อะไรอะ
มีเพื่อนยกถ้วยเทมา
กูจะยกทำไม
อ๋อ
เริ่มใหม่ ไม่เอาเริ่มใหม่
มุกว่ามันไม่แฟร์
ไอ้ยรู้ไหมคุณสลับกันนะคุณสลับกันนะจริง
ตอนนั้น เอาจะเอาแบบไหน ระหว่างทีมหนึ่งชนะเลย แล้วก็คะแนนรวมจะลด
เออ
หรือเริ่มใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะกลับคะแนนรวมไปเท่าเดิม
มันเหลือเวลาอีกไหมพี่
เหลืออีก
เลยกี่นาทีอะคะ
เหลือเวลากี่นาทีครับ
หมายถึงตั้งแต่ทีมแรกเลยเหรอ หรือแค่กลุ่มไหนเออเอาเถอะเอาใหม่ก็ได้
ไม่แค่ใส่อันนี้
ไม่ใส่ใหม่
แค่ใส่แป้ง
อ๋อเหรอเธอ
ใช่
แล้วกี่นาที แล้วกี่นาที
เธอเอาเถอะทำเร็วแล้ว
จะได้หมดเวลาเธอแล้ว ถ้าเอาตามเมื่อกี้ก็คือ ทีมนี้ชนะ เพราะว่าทีมนี้ยกถ้วยเท เพราะนั้นคะแนนจะลดหลั่นลงไป
เซ็งว่ะ
มาเอาไปเซ็นมา
เซ็งว่ะ
อุ้ยคะแนนเยอะจังกลุ่มนี้
แต่ไม่เป็น แต่ผมไม่เป็นไร ผมแค่ผมหนึ่งออกมือแล้ว แล้วคุณจะชกทำไมอะ
แบบ enjoy
แล้วคุณจะยกทำไมอะคุณ คุณก็อีดอกคุณ
ไม่เป็นไรเลยเลิศพวกเราเลิศมากเลยล่ะ
โอ้ย
และอีนางนี่ไม่ยอมบอกเพื่อนว่าอย่ายกถ้วย
อ้าว
ไม่พูดแล้วนะ
ผมเป็นใบ้อะ อ้าว
ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปฐานนี้ทุกคนอะไร ก็ไม่ต้องไปก็ได้อันทีนี้ แถวแถวตั้งแถวตั้งแถวตั้งแถวรวมทีมกันปกติ เราสามัคคีกัน ทีนี้เราจะต้องไปฐานนี้แต่ต้องเวียน รอบต้นไม้นี่สามรอบก่อน เราต้องเวียนต้นไม้สามรอบ ทีนี้
ให้ทุกคนจับมือ
ทีนี้พี่น้องต้องคิดคำที่จะไปบอกกับพี่น้ำว้า มีอะไรอยากจะบอกพี่น้ำว้าขอวลีเด็ดสั้น
พี่โอตัดเล็บหน่อย โอเค ไปตรงนู้นนะ
พี่นวาเซ็กซี่มาก พี่นวาเซ็กซี่มาก
ๆ อะไร
พี่นวาอะไรดี พี่นวาอะไรดี
ไปทางนู้นก่อน
พี่นวาพี่นวาอะไรนะ
เหม็นมาก
โอเคไป
พูดว่า
พี่นวาน่ารัก
ไม่เอา ไม่เอาประโยคที่เป็นบวก
พี่พี่นวาอาบน้ำยัง
โอเค
พี่นวาอาบน้ำหน่อย
ด้านด้านหน้าประโยคนึงด้านหลังประโยคนึง
พี่นวาอาบน้ำหน่อย พี่นวาอาบน้ำหน่อยอย่างนี้เหรอ
ห้ามเหมือนกัน
อ๋อ
ประโยคนึงเอาเหมือนเหมือนเหมือนกันก็ได้
ไม่เยอะเลย โอเคโอเค
ทีนี้ต้องเรียนสามรอบ จากเบารอบที่สามจะต้องหนักที่สุดถึงหนักที่สุด
งั้นรอบแรกเราเบาๆพอ พี่นวาอาบน้ำหน่อย พี่นวาอาบน้ำหน่อย พี่นวาอาบน้ำหน่อย
เลยแสน
ลบไปห้าพันหนึ่งหมื่น
อาบน้ำหน่อย พี่นวาอาบน้ำหน่อย พี่นวาอาบน้ำหน่อย
เลยอ่ะพวกแก
น้ำหน่อย พี่นวาอาบน้ำหน่อย พี่นวาอาบ.